วันนี้เรากำลังก้าวเข้าสู่โลกยุคใหม่อย่างเต็มตัว การพัฒนาหรือการนำนวัตกรรมที่มีอยู่มาปรับใช้ในการทำงาน การดำรงชีวิต ทั้งเพื่อความสะดวกและตอบสนองความต้องการต่างๆ ถือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นพลวัตและไม่หยุดนิ่ง เทคโนโลยีนิวเคลียร์สามารถนำมาใช้ได้อย่างปลอดภัยในการส่งเสริมอุตสาหกรรมอาหารในทุกขนาดไม่ว่าจะเป็นขนาดใหญ่ ขนาดกลาง หรือขนาดเล็ก รวมถึงการพัฒนาอาหารพื้นถิ่นให้คงอยู่คู่สังคมไทยไปอีกนาน การใช้รังสีกับอุตสาหกรรมอาหารนั้นได้รับการยอมรับมานานแล้ว เพราะมันช่วยให้อาหารมีความปลอดภัยจากการปนเปื้อนเชื้อโรค และสามารถยืดอายุของอาหารได้อีกด้วย
รังสีแต่ละชนิดก็จะใช้ระยะเวลาหรือใช้ปริมาณรังสีเนี่ยแตกต่างกันนะครับแกมมาใช้ระดับหนึ่งเอ็กซเรย์ใช้ระดับหนึ่งอิเล็กตรอนใช้ระดับหนึ่งนะครับ คราวนี้การนำมาประยุกต์ใช้เนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของผลิตภัณฑ์นะครับบางผลิตภัณฑ์ที่มีความหนามากๆหรือ มีมาในรูปแบบกล่องที่เป็น บรรจุภัณฑ์ขนาดใหญ่เนี่ยก็อาจจะใช้อิเล็กตรอนไม่ได้ก็ต้องไปใช้แกมมา นะครับแต่ถ้ากล่องมีขนาดเล็กนะครับรังสีอิเล็กตรอนสามารถทะลุทะลวงเข้าไปได้ก็จะสามารถใช้อิเล็กตรอนได้อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับผลิตภัณฑ์
เทคโนโลยีที่ถือว่าเป็นเทคโนโลยีขั้นสูง เพราะในการใช้รังสีนั้นคงไม่มีใครสามารถไปทำเองได้ เพราะประเทศไทยมีกฎหมายควบคุมเรื่องการใช้กัมมันตรังสีอย่างเคร่งครัด แล้วแบบนี้ต้นทุนของผู้ประกอบการจะสูงขึ้นหรือไม่
ไม่น่าจะเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ในความคิดผมนะครับ เป็นต้นทุน อันนี้ ต่ำมากนะครับเพราะว่าเพราะอะไรเพราะเราเป็นภาครัฐ การเป็นภาครัฐเนี่ยรัฐลงทุนในเครื่องไม้เครื่องมือ นะครับเราคิดค่าบริการแค่พวกค่าน้ำค่าไฟค่าค่าอื่นๆที่ค่าดำเนินการที่เกิดขึ้น นะครับเพื่อเพื่อที่จะช่วยสนับสนุนเอ่อ เรียกว่าผู้ประกอบการแล้วก็ เอส เอ็ม อี รายย่อยของเมืองไทยเนี่ยให้มีโอกาสนั่นนั่นคือภารกิจหลักของของเรานะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ได้แสวงหารายได้เลยเพราะ เพราะฉะนั้นต้นทุนค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเนี่ยถูกมากๆ
ฝากถึงผู้ที่ผู้ประกอบการแล้วกันครับที่ที่จะก้าวเข้าสู่วงการ ผลิตภัณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือหรืออื่นๆนะครับที่จะ ที่เราคิดได้หรือเราอยากทำ อย่ามัวแต่คิดครับมันเป็นจุดจุดเริ่มก็จริงแต่เราไม่ไม่จุดต่อกันไปเรื่อยๆมันก็จะไม่เป็นเส้นตรงที่ยาวขึ้นถูกไหมฮะ ก็ค่อยๆก้าวไปทีละก้าว ผมเชื่อว่าประเทศไทยเรามี มีอาหารที่อร่อยนะครับมี เมนูดีๆฝีมือดีๆใน ในหลากหลายมุมของประเทศนะครับผมอยากให้หยิบยกเอา อาหารพื้นถิ่นหรืออาหารที่เรา เรามีมาตั้งแต่บรรพบุรุษของเรา ของแต่ละตระกูลแต่ละกลุ่มแต่ละคน หยิบนำขึ้นมานำเสนอในยุคปัจจุบันมันมีสื่อ ช่วยเราเยอะ
ต้องอยาก จะเชิญชวนนะครับจริงๆอยากอยากเชิญชวนมากๆเลยให้ทางผู้ประกอบการโดยเฉพาะผู้ประกอบการทางด้านอาหารเนี่ยมาทดลองดูนะครับมามาทำงานร่วมกับเรา ผมมั่นใจว่าเทคโนโลยีฉายรังสีเนี่ยจะเป็นเทคโนโลยี อันหนึ่งที่จะช่วยทำให้ สินค้าและผลิตภัณฑ์ของท่านเนี่ยก้าวไปสู่อีกระดับหนึ่งนะครับไปสู่มาตรฐานที่ เอ่อเรียกว่าในระดับสากลที่ทุกคนยอมรับได้ เรายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับทำงานร่วมกับเราเรามีหลายๆโครงการดีๆที่น่าสนใจนะครับอย่างเช่นคูปองนวัตกรรมที่ท่านสามารถที่จะมาร่วมทำงานกับเราได้ฟรี เรียกว่าเป็นทุนให้ให้ให้พัฒนาร่วมกันเนี่ยอยู่ระดับหนึ่งนะครับก็โดยทั่วไปแล้วก็เพียงพอที่จะวิจัยพัฒนาร่วมกันได้ว่าการฉายรังสีเหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ของท่านหรือไม่
แม้อาหารที่เรากินเข้าไปเพื่อทำให้เรามีชีวิต ก็อาจจะเป็นอันตรายต่อเราเองได้หากมันไม่สะอาดหรือปนเปื้อนเชื้อโรค ในขณะเดียวกันเทคโนโลยีที่ดูจะเป็นอันตรายอย่างนิวเคลียร์กลับนำมาใช้แก้ไขให้เรากินหรือบริโภคอาหารได้อย่างปลอดภัย เรื่องนี้อาจจะสอนให้เราเข้าใจว่า ทุกๆสิ่งที่อยู่รอบตัวเราในโลกนี้มีทั้งคุณและโทษ เราเพียงแค่นำมาปรับใช้อย่างพอดีและเหมาะสมก็จะทำให้เผ่าพันธุ์มนุษย์สามารถอยู่บนโลกนี้ได้อย่างถาวร